ร่วมทำบุญสร้างพระหลวงพ่อโตที่วัดท้องคุ้งสมุทรปราการบอกบุญโดยอาจารย์นิติกฤต กิตติศรีวรนานหินสร้างพระไม่ต้องใช้เงินแต่ได้บุญมหาศาลเชิญร่วมทำบุญใหญ่สร้างพระด้วยก้อนหินที่วัดท้องคุ้ง ไม่ต้องใช้เงินแต่ได้บุญมหาศาลเพื่อบรรเทาวิบากกรรมแก้วิกฤตชีวิตเสริมความสำเร็จด้วยการสร้างพระพุทธรูปจากก้อนหินอธิษฐานไม่รับเป็นเงินบริจาครับเพียงก้อนหินเล็กๆที่อธิษฐานจิตแล้วคนละหนึ่งก้อนหรือแล้วแต่ใจปรารถนา ส่งมาได้ที่วัดท้องคุ้งบ้านเลขที่ 514 ถนนปานวิถีตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ 10550 เบอร์โทร 082-227-8789 พระครูอนุกูลสุตกิจเจ้าอาวาส ทำบุญใหญ่ไม่ใช้เงินขอเชิญร่วมสร้างพระใหญ่หลวงพ่อโตวัดท้องคุ้งความสูง 15 เมตร ด้วยก้อนหินอธิษฐานเล็กๆจากผู้มีจิตศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธศาสนารวบรวมจากทุกท่าน หินเหล่านี้ผสมเป็นมวลสารเนื้อปูนในองค์พระพุทธรูป ท่านใดสนใจก็ส่งก้อนหินเล็กๆหลังจากอธิษฐานแล้วหากได้สวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรก่อนส่งก็ยิ่งดี ก้อนหินนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพระขอทุกดวงจิตดวงวิญญาณอนุโมทนากับข้าพเจ้าด้วยเถิดแล้วแต่ทุกท่านจะอธิษฐาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสร้างพระเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสร้างพระด้วยก้อนหินอธิษฐานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุญเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบุญใหญ่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำบุญไม่ใช้เงินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิติกฤตกิตติศรีวรนันท์